สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ IDEO Q Victory ค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น 15 ค่ะ 30 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องสตูดิโอนะคะ เดินเข้ามาค่ะ เราก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีเตาไฟฟ้าไมโครเวฟนะคะ เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็ตู้เย็นให้ครบเลยนะคะ ส่วนไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะเอามาเติมให้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็น sofa bed นะคะ สามารถดึงออกมาได้นะคะ เผื่อเพื่อนมานะคะ ใครมาก็สามารถนอนได้อีก2ท่านเลยนะคะ แล้วก็มีทีวีให้ด้วยค่ะ ทีวีจอใหญ่นะคะ เป็นสมาร์ททีวีนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็ built-in ค่ะ ห้องนี้นะคะ เตียง2ชั้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียง2ชั้นนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีกระจกบานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีทั้ง rain shower แล้วก็ hand shower เลยค่ะ ส่วนโถสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ แบบ automatic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวค่ะจากชั้น 15 นะคะ เป็นวิวเมืองค่ะ นี่ เห็นตึก ใบหยกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ บอกเลยว่าห้องนี้ราคาดีมากค่ะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ